เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2407 ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้ หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร ดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่า ต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้ อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย หาดูก็ยังยาก ทุกพิมพ์คนสะแสวงหากันมาก เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดราวปาฏิหาริย์ และร่ำรวยมาแล้วมากมาย นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า พระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่ว และยังหายาก ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล พระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทั้งนั้น เนื้อพระจะแห้งเปราะและแตกหักง่าย ตอนมาเป็นสมเด็จแล้วจึงมาใช้น้ำมันตังอิ้ว หลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ้วตั้งแต่นั้นมา พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขาย จึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระ ส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระ ชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากัน เกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง ไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่ มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน ผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้น นอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง และนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือ พระภิกษุพ่วง พระภิกษุภู ต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินทร์ พระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย พระภิกษุแดง พระภิกษุโพ สามเณรเล็ก และหลวงบริรักษ์โรคาพาธ แพทย์หลวงรัชกาลที่ 4ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆัง เวลาว่างๆก็มักจะมาช่วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภาคีอยู่เสมอๆการผสมผง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านจะเอาผงวิเศษเช่น ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราชมาใส่บาตร และเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบ แล้วนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากัน จึงเอาน้ำมันตังอิ้วมาผสมนวดเนื้อผงจนเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ที่ผสมผงพระของท่านโต มีขรัวตาพลอยปู่คำปลัดโฮและปลัดมิน ท่านเป้ง พระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโต ลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเบญจภาคีมีดังนี้คือ 1. เนื้อสีเหลืองอ่อนดุจงาช้าง 2. เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงา หรือลายคล้ายชามสังคโลก 3. เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอ เนื่องจากผสมน้ำมันตังอิ้วมากขึ้นแต่แข็งแกร่ง มีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ 4. น้ำหนักเบากว่าพระพิมพ์อื่นๆ 5. ชนิดทรงสามชั้นมีสามอย่างคือ สีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้าง สีขาว สีขาวตุ่นๆมีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรี ทางเมตตามหานิยม ทางดลบันดาลให้มีโชคลาภ ทั้งสามอย่างนี้มีขนาดเดียวกันคือกว้าง 4.1 เซนติเมตรสูง 6.1 เซนติเมตร โดยหลวงวิจารณ์เจรนัยเป็นผู้ทำแม่พิมพ์ให้ คุณหลวงสิทธิ์หัวหน้าช่างสิบหมู่ นายเจิมนายจรวงช่างหล่อคู่แฝด และช่างตกแต่งในพระราชวัง มีช่างสิบหมู่ ช่างบ้านช่างหล่อ ช่างต่อเรืออู่บางขุนพรหมนอก ช่างอ่างทองและช่างอยุธยา แต่ละช่างก็แกะแม่พิมพ์มาถวายท่านโตกันเยอะแยะ ทุกคนที่แกะพิมพ์มาให้ท่านโต ปู่คำว่า ท่านโตว่าสวยทั้งนั้น